มาซื้อกีตาร์ตัวเนี้ยมันเป็นกีตาร์ตัวแรกในชีวิตของผมเพื่อไปเล่นให้กับคนเป็นพันๆหมื่นๆดู หูย
พี่ยิมไปไหนเนี่ย
ไปซื้อของ
ซื้ออะไร
ของมันต้องมีครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมจีโน่ครับผม
ผมปอนครับ
ผมโอโจ้ครับ
เอ้าเชี่ยโอ้ยสามคนเลย
วันนี้เห็นพวกเราแปลกตาไปขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ ผมจะไปทำตามความฝันของผมครับแต่สิ่งเนี้ยแน่นอนวันนี้ไม่ใช่รองเท้า
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
ไม่ใช่รองเท้า เราเลยต้องใส่ชุดข้าราชการไปเพื่อมีส่วนลดสำหรับข้าราชการ
ว่านะโดนจับตั้งแต่หน้าห้างเรา
เออเอารถก่อน มาแล้วพี่บอกแล้วว่าของมันต้องมีของเรา
แต่ชุดมันไม่ต้องมีไงพี่ไอชุดเนี้ย
ว่าใส่ชุดข้าราชการมาอาจจะได้ลดราคา
อุ้ย
มึงจะเคาะประตูทำไมประตูเปิดอยู่
เฮ้ยที่เปิดประตูเขาเท่มากเลยอะ
เออมีเสียงด้วยเหรอ
เนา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 มา สวัสดีครับพี่ พี่ผมอยากได้กีตาร์ครับ
เฮ้ยผมนั่งอย่างนี้ดิ
อันที่ดีที่สุดในร้านเลยพี่
เชิญด้านในครับ
บอกเลยเป้าหมายของผมผมต้องการเป็นร็อกสตาร์
พี่เขาจะไปเล่นบนเวทีที่มีคนมากกว่าหมื่นคน
อันนี้ผมไม่ใช่ล้อเล่นนะ
อันนี้คือความจริงแต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้พี่
ผมพูดจริงๆ ผมจะใช้กีตาร์ตัวนี้ในการฝึกฝนฝีมือของผมไปเล่นให้กับคนเป็นพันๆหมื่นๆดูนั่นคือเป้าหมายของผม
แสดงว่ากีตาร์ต้องไม่ธรรมดา
ใส่ไข่ไหมล่ะไอ้สัตว์
อ่าพิเศษทุย
มีตัวไหนแนะนำครับพี่
แนะนำเลยฮะกองหนึ่งศูนย์
สองอืมอันนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ดีลุกอ่า อันนี้เดี๋ยวหยิบให้ดูก็สี่หมื่นแปดพันบาทครับผมอันนี้คือราคา ครับปกติ
สักสี่พันแปดมีไหมฮะ
กีตาร์สี่หมื่นกับสี่พันต่างกันยังไงพี่เป็นรูปทรงเหมือนกีตาร์เหมือนกันนี่สายก็มีหกสายห้าสายเหมือนกัน
หนึ่ง อ่าโอเคครับก็ต่างกันที่หนึ่งสเปคไม้แล้วก็งานประกอบ
อืมอันนี้คือไม้จะหายากหน่อย
ก็คือ
เสียงต่างไหมพี่
ต่าง
จริงเหรอผมฟังด้วยหูเปล่าผมฟังออกไหม
ออกครับ
สักจังหวะหนึ่งไหมพี่เทียบกับให้ผมดูรอบนึงได้ไหมเฮ้ยผมขอฟังสี่พันกันดีกว่าพี่อ่า
เดี๋ยวจัดสี่พันให้
อุ้ยมันเข้ามือมากเลย
จริงเหรอพี่
นี่ผมพูดจริงๆนะเพื่อนๆทุกคนผมจะเอากีตาร์ตัวเนี้ยไปหัดเล่นครับผมคือผมมาเล่นก็ตีคอร์ดธรรมดา ง่ายแต่ผมเล่นไม่เก่งบางทีสลับคอร์ดยังไม่หนับด้วยแต่ผมอ่ะจะใช้คอนเทนต์รายการเนี้ยของมันต้องมีที่ผมมาซื้อกีตาร์ตัวเนี้ยมันเป็นกีตาร์ตัวแรกในชีวิตของผม
อืม เฮ้ย เฮ้ย
แล้วผมจะใช้กีตาร์ตัวแรกเนี้ยไปเล่นเพลงให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟัง
ไลฟ์สด
ในเออไม่ไม่ใช่ไลฟ์สดธรรมดาไปเราอยากขึ้นไปบนเวทีที่มันยิ่งใหญ่ในภาพฝันของผมเลย
อ๋อ อ่า
สี่พันแปด
อ่าพี่
เอาตัว
อันนี้
สี่พันแปด
นี้เลยครับ
สี่พันแปดต่างกันสิบเท่า
ต่างกันสิบเท่า
อ่าพี่ลองลองดูนั่ง
ต่างกันสิบเท่า
อันนี้หมดตัวที่บ้านผมเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วผมมาซื้อร้านนี้แหละ
เฮ้ยโคตรเพราะ
สายเพี้ยน
อ่า
เดี๋ยวต้องตั้งสายก่อนนะ
ตั้งกีตาร์ไม่เอานะ ตั้งกีตาร์ไม่เอานะ รู้ทางพี่อยากได้พี่ตูนอ่ะ
แต่สีประมาณเนี้ย โอ้ยพี่กิฟสันน่ะเหรอ
กูเล่นไม่เก่งอ่ะกูขอใช้กีตาร์เหมือนไว้ก่อน
นี่มาแล้ว
อ่ะต่อดีกว่า
อ่า
อ่าครับพี่
เมื่อกี้
อะไรพี่ ดังเหมือนกันนะดัง เดี๋ยวดูเสียงดังอันนี้ก็ดัง
มามา ฟังฟังสี่หมื่นแปดเนี่ย
เสียงก็ดังอยู่อันนี้เบาแน่นอน
ใช่ อ่า
เดี๋ยวดู
ยัง
ต่างจริงนะ
สรุปก็คือต่างแล้ว
เพลง
เออ
ต่างต่าง
มันพุ่งกว่า
อุ้ย
ต่าง
พี่
พี่ยินทำใช่ไหม
ไม่อะไรของพี่ยินของพี่ยิน
ไม่เคยจะถามกันสักคำ
มันจะต่างที่หนึ่งละสเปคไม้ที่มันแตกต่างกันอันเนี้ยเขาเรียกว่า laminate ซึ่งตัวเนี้ยมันแตกต่างก็คือมันเป็นเขาเรียก solid ก็คือเป็นไม้
เหมือนอับชิ้นเดียว
ชิ้นเดียว ไม้ชิ้นเดียวเขาเรียกเขาเรียก solid ใช่ครับ
อันนี้ลามิเนต มีอะไรที่โหดกว่านี้ไหมพี่
โหดกว่านี้ก็มี
เฮ้ยจริงเหรอ
เจ็ดจุดสี่ไป
พี่ตูนพี่ตูนถืออันไหนอ่ะ
เออ
อ่าพี่ตูนใช้ Martin Eric Clapton โชว์โชว์ให้ดูสักหน่อยนะ
ขอดูได้ไหมพี่ เดี๋ยวพี่
ได้แอคไหมได้แอคอันนี้ราคาเฮ้ย
อันนี้ นี่ราคาเต็มก็อยู่แสนแปดพันไอ้แสน
โหพี่ยินต้องอันนี้ป่ะ
แสนแปดหมื่น
เหมือนไว้ก่อนดูดิ
Martin Eric Clapton นะ
พี่ดีดให้ฟังหน่อยดิพี่
ได้ครับได้
โอ้โห เพลงนี้แม่งโหด
เสียงเพราะมาก
พี่ตูน
อ่านี่คือ
พันสี่แล้วกันไป
รู้แต่แกมีเป็นสิบสิบตัวนี่
ก็ตัวที่เห็นบ่อยที่สุดก็น่าจะตัวนี้แหละถ้าเป็นโป่งนะ
แกเล่นในนั่งเล่นปะ
ใช่ครับ Martin Eric Clapton
อีริคแคปตันเนี่ยเขาผลิตขึ้นมาเองเหรอพี่
เป็นชื่อของศิลปินครับ
ตัวที
อ่า
อันนี้คือมาร์ตินอะทำให้อีริคแคลปตันแบบ
อ๋อ
พี่แล้วมีอะไรโหดกว่านี้ไหมพี่ผมอยากฟังเสียงที่แบบพี่โหดที่สุดในร้านพี่เลย
ขอดูลายเซ็นหน่อยพี่ ที่ชอบมาเลย
หูย
พี่เขาลงทุนมากอะ
Martin and Co อ่ะพี่
อันนี้ไม่ใช่ครับใส่กล่องมาร์ตินไม่เฉย
อ๋อ
แต่จริงๆข้างในคือ Taylor
Taylor Swift งี้ใช่ป่ะพี่
นี่ไง Taylor Swift พูดภาษา
คนละอย่างแล้ว
เฮ้ย
อ่ะมา unbox กันเลย
Unbox unbox
คือ
เนี่ย
นี่สวยนะ
ให้เขาอธิบายดีกว่าโครงสร้าง
โครงสร้าง โครงสร้างก็มีตัวอย่าง
เขาใช้คอนกรีตหรือผสม
ไม่ใช่ก่อสร้างไง
อ๋อ
แบบเนี้ยก็คือโครงสร้างแบบดั้งเดิมเลยตั้งแต่ยุคแรกเลย
คือข้างในกีตาร์จะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ก็คือเป็นเขาเรียก X bracing คือเป็น X
ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้พี่
เพื่อเสริมความแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
พูดเลยพี่
ก็มีผลต่อเสียงด้วย
เงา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 
กำลังถ่ายอยู่
ปี สองพันสิบแปด เนี่ย Taylor ได้คิดค้นโครงสร้างใหม่ก็คือเป็น
ด่วนว่าด่วนว่า
V bracing ก็คือ shape ตัว V เป็นเป็นเป็นรูป V เลยมันจะให้เสียงที่แบบพุ่งกว่าเดิมเปิดกว่าเดิมแล้วก็เรื่อง
มีมีมีธุระ
sustain sustain ที่ค้างยาวขึ้นมากกว่าเดิม
Taylor ในของอเมริกา
อเมริกา แบรนด์อเมริกา
แล้วมาอยู่ที่ไทยได้ไงพี่
อ่า
มันเข้ามาขายไง
ลุงเรือมาครับ
อ๋อโอเค
sample นะ
เฮ้ยแคสว่ะ
กูรู้มันไม่ที
เฮ้ย
เอาเป็นว่า
ของมันพุ่ง
ดูของเราด้วย
มันพุ่งตามราคาพี่
อ้าวสรุปพี่ตัดสินใจพี่จะเอาหมวก
ฮะ
อันนี้กี่บาทนะพี่
นี้ไหม
อันนี้ลดแล้วเหลือแสนหก
เอาเหมือนไหมเหมือนพี่ตูนไหม
ถ้าแสนเดียวมันเอาเลย
มึงเป็นใครมาบอกกับกูอย่างนี้ มึงมารู้ตัวกูได้ไง
ไม่เคยจะถามกันสักคำ
อย่างที่บอกครับผมอยากได้ ภาพของผมคือผมจะเอาไปหัดเล่นแล้วก็ขึ้นไปบนเวทีผมไม่อายใครเอาแบบแอ๊กแอ๊กหล่อๆ
อ่าก็
หญิงมองฮะ
หญิงมันไม่ได้มองกีตาร์ดิมันมองพี่
ก็เป็น สองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ Deluxe ฮะที่แนะนำเมื่อกี้
สองหนึ่งศูนย์ดีลุก
ครับ ก็คือจะเป็นทรง dreadnought ไม่มี cutaway ฮะแบบให้
ขึ้นเวทีก็ต้องเอาไมค์
อ๋อส่งได้หน่อยไหมครับเมย์
ครับก็คือให้เสียงแบบ
มึงรู้เหรอ
หนาๆเต็มๆเลยเราลองกันเลย
เป็นนายอำเภอเล่นไหมพี่
ดู The Snack บ่อยๆให้รู้ ว่ามีคลิปอะไร วันนี้ ของมันต้องมี แล้วก็ซื้อกลับบ้านไปเลย
สดนะเนี่ยสดจริง แล้วพี่อยากดีด
เฮ้ยมันจับมาซีโซได้ไงอ่ะ
เออ
ของกูมึงยังจับเล่นเลย
ซื้อดิ ซื้อดิ
ก็พิเศษเลยจะมีเคสแบบนี้ให้เลย
อ่า
ว้าวมันต้องใช้สายอะไรไหม
สายก็
เปลี่ยนสายเลยป่ะแบบมันจะได้เพราะกว่านี้
อ๋อ เดิมๆนี่ดีอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็นี่แหละพิเศษที่ที่บอกกันคือแถมเคส
เฉียบอันนี้ผมถือขึ้นเวทีได้เลยนะ
พี่ผมมาจากราชการพี่มีส่วนลดให้ผมไหม
เออผม
เนี่ยพี่ดูทหารตำรวจคุณครู
จริง ทหารตำรวจคุณครู
กำนันก็ได้
อันนี้ก็โปรโมชั่นอยู่ราคาโปรโมชั่นอยู่
อ่า นั่นแหละเพื่อนๆต่อให้เพื่อนๆจะใส่ชุดอะไรมาไม่มีผล
เขาก็ไม่สนใจ
ดูกันครับผมว่าจุดเริ่มต้นที่พี่ใฝ่ฝันไว้ว่าจะเล่นกีตาร์ให้คนเป็นหมื่นๆคนดูจะเป็นจริงเมื่อปีพศใดครับรอติดตามเลยครับผม
อันนี้ผมพูดไว้เลยนะผมไม่ได้แบบพูดเล่นหรือว่าพูดแบบเอาฮาหรือเอาสนุกนู่นนี่นั่นนะผมปฏิญาณในคลิปไว้วันนี้เลยว่าผมจะนำกีตาร์ตัวนี้ไปไปฝึกให้เรียกว่าเก่งกีตาร์เป็นคนที่เก่งกีตาร์เก่งคือแบบไหนไม่รู้แหละแต่ผมจะใช้คำว่าเก่งอะ เหมือนที่คนอื่นๆเขาเก่งกันอะผมจะใช้กีตาร์ตัวนี้แต่งเพลงที่เป็นเพลงของผมเองขึ้นมาเพลงนั้นมันจะเป็นเพลงที่ผมจะนำขึ้นไปร้องเพลงอยู่บนเวทีที่มีคนดูเยอะแยะมากมายครับ
นับล้าน ด้วยเกียรติของลูกเสือ
อ้าว
นี่คือความฝันของผมครับผมจะทำมันให้เป็นจริงให้ได้ครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและที่สำคัญครับผมเราไม่ได้มีเจตนาที่จะสนับสนุนให้ใช้เงินเกินตัวหรือว่าซื้อของแพงๆนะครับเพื่อนๆอันนี้อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเก็บตังค์แล้วก็ซื้อแบบสิ่งของที่ตัวเราคิดฝันไว้นะ
ชูสามนิ้ว สามนิ้วขึ้นไป
คือความฝันพี่ยีนตั้งแต่วัยเด็ก
ด้วย ใช่เก็บเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราแล้วก็ซื้อสิ่งของที่เราอยากได้อันนั้นแม่งเท่กว่าที่จะไปขอตังค์คุณพ่อคุณแม่หรือว่าไปลำบากคนอื่นไปหยิบยืมคนนู้นคนนี้มาอันนั้นไม่เท่ครับผม
ความฝันต้องปูด้วยตัวเองครับ อย่าให้คนอื่นมาปูให้ครับ
ไปไปดูกันอื่นดีกว่าครับไป
คัด
อืม
มันเลย
อ้าวไม่มีเนี่ย ไม่มีกีตาร์นี่
เฮ้ย
กีตาร์ล่องหนแบบพี่บี้อ่ะ
อ๋อ
แบบพี่บี้ในก็ทาเลน
ผมได้กลิ่นกำมะหยี่กลิ่นเนี้ยของ
จริง
rockstar ไว้พี่ผมจำได้
มีตรง
พ่อผมชอบไปใส่พระ
อ๋อแล้วพ่อปอนเป็น rockstar เหรอ
ไม่เป็นน้าดูพักอ่ะน้าดูพักอ่ะน้าดูพักอ่ะ นะนะดูพระนะดูพัก
อ๋อ อ๋อ นักดูพระ
นะ
เซียนพระ
พูดไม่ได้ว่ะพี่ ไปแล้ว เอ๊จ่ายตังค์พี่เอ็นไป
บอกแล้วยุคของ rockstar เริ่มขึ้นแล้ว
ผมเชื่อว่ามันเริ่มพี่
ปอนมีอะไร
ดีเจ
อ๋อ
ผมอยากเป็นดีเจผมอยากเล่นให้คนเป็นหมื่นหมื่นคนแล้วก็ผู้ชูกินแฮนซับปาปา
โอเคถึงว่าไปศึกษา reference บ่อยมาก
แต่ตอนนี้ผมผมเชื่อว่าพวกเราไม่ใช่
ทำไม
rockstar ไม่ใช่ดีเจพี่
แต่พวกเรา
ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนชุดกันนะ พวกเราคือราชการ
ไป ครับผมขอบคุณเพื่อนๆมากครับอย่าลืมกด
กลับบ้านเลยใช่
subscribe เพื่อรอชม ความสำเร็จของพวกผมเลยครับ
ได้เลยครับ
บอกเลยเราจะต้องโตไปด้วยกันฝึกกีตาร์ไปพร้อมๆกับผมใครที่สนใจนะ
อ่า
บอกเลยว่าผมไม่ได้มาเล่นๆผมพูดจริงผมทำจริง
เฮ้ย
และใครที่ชอบเพลงอิเล็กทรอนิกส์นะครับรอไปพร้อมๆกับผมครับส่วนพี่โอครับ
ใครอยากไปเที่ยวฮะเดี๋ยวพาไปครับผม
เอ ไอพี่โอจะเขาตั้งปฏิญาณว่าจะเที่ยวรอบโลก
กินเที่ยวช็อป
ไปแล้วบ๊ายบาย
ดู The Snack บ่อยๆให้รู้ ว่ามีคลิปอะไร วันนี้ ของมันต้องมี แล้วก็ซื้อกลับบ้านไปเลย